สวัสดีครับ ผมชื่อไพบูลย์ขอมเดชนะครับ ปัจจุบันผมทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับออกแบบและรับเหมาก่อสร้างนะฮะ ก็ด้วยผมเปิดบริษัทมาแล้วเนี่ยประมาณ ห้า ปี ก็พบว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ด้วยปัจจัยทางด้านทรัพยากรก็ดี หรือว่าปัจจัยอื่นๆนะฮะ และด้วยแนวคิดธุรกิจ ในการจัดตั้งบริษัทของผมเนี่ย ผมอยากจะทำอะไรที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้ และก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติโดยรวมไปพร้อมๆกัน ผมก็มาประเมินจากสิ่งที่ผมมี องค์ความรู้ที่ผมมีประสบการณ์ที่ผมมีในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ จึงได้มาคิดธุรกิจนี้ขึ้น โดยผมเรียกมันว่าธุรกิจ Project Consultant นะครับ หรือที่ปรึกษาโครงการ และก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าธุรกิจนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติได้ยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมมีแนวคิดอะไรที่จะมาแบ่งปัน
ครับด้วย การทำงานที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมมักจะมองโครงการเป็นแบบภาพรวมนะฮะโดยจะมองว่าเป้าหมายของโครงการนั้นนะคืออะไร และเรามีทรัพยากรอะไรบ้างที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายของโครงการนั้น ผ่านกระบวนการวางแผนบริหารจัดการ หรือว่าเครื่องมือช่วยโดยผมเรียกว่า System นะฮะ ระบบที่ผมคิดค้นขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นโดยเรียกว่า feed thai think dot com นะครับก็เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าถึงได้ผ่านมือถือหรือผ่าน พี ซี หรือผู้คนที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ โดยระบบนี้จะมีการ เชิญสมาชิกเนี่ยมาร่วมแบ่งปันไอเดีย อ่าแล้วก็มาร่วมแบ่งปันทรัพยากรโดยการลงทะเบียนว่ามีทรัพยากรอะไรบ้างใช้เครื่องมือของผมในการวิเคราะห์ ว่า ตรงนี้มีโอกาสไอเดียนี้มีโอกาสความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนจากทรัพยากรที่มี นะครับก็ลดเวลาการทำงาน โดยผมขอจัดหมวดหมู่ไอเดียเป็นรูปแบบที่ไม่มีลิขสิทธิ์สำหรับโครงการวินวินวานะฮะ การแบ่งปันไอเดียเนี่ยก็คือจะผ่านการตั้งโจทย์คำถามว่าอย่างเช่นผมต้องการตั้งคำถามว่ากับบ้านเราเนี่ยเราจะทำอะไรดี ผมก็ขอจัดหมวดหมู่เป็นอย่างเช่นการสร้างรายได้เพิ่ม การลดรายจ่ายในครอบครัว การแก้ปัญหาเชิงท้องถิ่นบูรณาการนะครับแล้วก็อาจจะร่วมมือกันเพื่อทำโครงการเพื่อสังคม นะฮะ และ Platform ที่ผมใช้กับ feed thai think dot com เนี่ยผมขอแยกก่อนครับว่าเป็นส่วนของออนไลน์และส่วนของออฟไลน์เนี่ยวันนี้ผมยังไม่พูดถึง ครับส่วนของออนไลน์ก็สมาชิกเนี่ยรวบรวม ไอเดียสมัครสมาชิกแล้วก็ลงทะเบียนเรื่องของ Facility ทรัพยากรที่จะสามารถแบ่งปันกันได้ มาร่วมมือกันในกลุ่มสมาชิกที่อยู่บนเว็บไซต์ด้วยกันเองเนี่ยเว็บไซต์ Feas Thai Think ของผมเนี่ยร่วมมือกัน วิเคราะห์ว่าโครงการนี้มีโอกาสความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน นะฮะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสความสำเร็จสูง เราก็ดำเนินการโครงการนั้นก่อน ก็จะช่วยคนลดในเรื่องของเวลาการทำงาน แล้วก็ได้ partner เพิ่มนะฮะ โดยที่สังคมจะได้ประโยชน์ว่าเฮ้ยมีโอกาสความสำเร็จเราทำโครงการสำเร็จแล้วเนี่ยสังคมได้ประโยชน์ครับ และอันนี้คือระบบที่ผมอยากแบ่งปันให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัวแล้วก็สังคมประเทศชาติไปพร้อมๆกัน Feas Thai Think dot com
เป็นยังไงบ้างครับ จากสิ่งที่ผมนำเสนอไป ก็ผมมีความมั่นใจมากว่า สิ่งนี้จะทำให้ผมมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวครับนี่คือสิ่งที่ผมวิน แล้วก็อีกทั้งผมยังได้สนุกกับสิ่งที่ผมทำด้วย ธุรกิจที่สนุก ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ผมได้ทำได้ต่อเนื่องและทำอย่างยั่งยืนครับสำหรับวินที่สองคือกลุ่มเป้าหมายจะได้แชร์แบ่งปันไอเดียร่วมกัน ได้มีเครื่องมือช่วยทดสอบความฝันว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก มีเครื่องมือตัวช่วยอยู่แล้ว ก็อยากให้มาแบ่งปันไอเดียกับเรา ใช้เครื่องมือของเราในการช่วยคุณทำความฝันของคุณ สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มเป้าหมายอาจจะร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างที่แก้ปัญหาเชิงสังคม เชิงบูรณาการได้ แล้วก็ยังสามารถร่วมมือกันในการทำโครงการ ซี เอส อาร์ ได้ แบ่งปันทรัพยากร แบ่งปันไอเดีย มีเครื่องมือช่วย โอกาสความสำเร็จมันจะมีมากขึ้นครับ ส่วนวิสุดท้ายผมก็หวังว่าสังคมจะลดความแออัดในชุมชนเมืองที่สามารถกระจายรายได้ได้ทุกอย่างทั่วถึง และทุกคนน่ะจะได้อยู่ใกล้ครอบครัวมากขึ้น เพราะผมเชื่อมากว่าสถาบันครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ประเทศชาติ เข้มแข็งและแข็งแรงได้มากขึ้น ต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัวครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอฝาก Feas Thai Think dot com ไว้ในใจคุณด้วยครับ